อาจารย์มันมันต้องมี solution มันต้องมีทางออก
ถามว่าประเทศไทยเสียหายอะไรไหมสำหรับผมประเทศไทยไม่เสียหายอะไร
ตัดออกได้เลยนะ
ใช่แต่คุณแพทองธารเสียหายมากคุณทักษิณเสียหายเยอะ พรรคเพื่อไทย ก็เสียหายไม่รู้มากหรือน้อยแล้วแต่ว่าคุณจะแก้ปัญหาอย่างไรณขณะนี้คุณแพทองธารแก้อะไรยากมากเลยคุณทักษิณยังออกมากู้ลำบากเลย ต้องเป็นพรรคเพื่อไทยว่าคุณจะคิดอ่านทำอะไร เพราะในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับถ้าเป็นอังกฤษนะ คุณแพทองธารมีหนทางเดียว คือลาออกแล้วก็หายตัวไปญี่ปุ่นก็จะเป็นเช่นเดียวกันแล้วผมว่าประเทศส่วนใหญ่ในโลกก็เป็นเช่นนั้นประเทศไทยยังควรจะทำแบบนั้นเลย เพราะสิ่งที่คุณออกมาอธิบายมาอธิบายไม่ได้คิดง่ายๆอย่างนี้คุณอภิรักษ์ ถ้าบทสนทนานั้นไม่ถูกเปิดเผยออกมาจะมีใครรู้ว่าคุณพูดอะไรยังไง จะมีใครรู้ว่าคุณฮุนเซนไม่รู้นะคนแปลเขาแปลตรงหรือเปล่าเรียกทหารว่ามัน คุณแพทองธารกลับบอกว่าเราหมายถึงว่าคุณฮุนเซนกับคุณแพทองธารแต่ผลัก ทหารหารรักษาอธิปไตยของชาติไปเป็นฝั่งตรงข้ามแบบนี้ถ้ามันไม่เปิดเผยออกมาจะเกิดอะไรขึ้น แต่บังเอิญมันเปิดเผยออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องหาวิธีในการแก้เพื่อให้พรรคสามารถเดินหน้าต่อได้นะ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะล่มไปกับคุณแพทองธารเพราะเหตุว่าคุณทักษิณเป็นผู้มีบุญคุณของคุณ ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าจังหวะนี้ผมว่าพรรคประชาชนยังควรจะชิงโอกาสเลยนะ คุณเลิกไปเลยที่จะไปพูดเรื่องอะไรที่คุณเคยพูดที่มันจะทำให้อยู่กันลำบาก
อืมอืม
จังหวะนี้คุณก็ได้บอกแล้วว่ารู้แล้วว่าทหารมีไว้ทำไมอะไรยังไงถูกไหม คุณรวมใจกันกับพี่น้องประชาชนพูดคล้ายๆกับในส่วนของพรรคภูมิใจไทยแหละ รวมไทยสร้างชาติก็ทำได้พลังประชารัฐก็ทำได้และพวกคุณก็รวมกันจัดตั้งรัฐบาลก็ได้ เพราะว่าพรรคเพื่อไทยไปลำบากแล้ว
อืม อืม
และเชื่อผมสิถ้ามีใครห้าสิบคนนะครับสสนะไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญ แบบนี้ถ้ายังซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ยังไม่ถือว่าฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอะไรอย่างร้ายแรงเนี่ยผมว่ามันไม่มีอย่างอื่นอีกแล้ว